ตอนนี้อยู่กับพวกเรา NNP INDy Show ก่อนที่จะชมคลิปของพวกเราอย่าลืมกด Subscribe ก่อนนะคะ นี่ค่ะ มึงเห็นอีหยังอยู่มึงคือบ่กด มึงเห็นอย่างอยู่มึงคือบ่กดกูยืนเต็มเส้น
นี่นะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย ดูค่ะเสียงไร้เขา
พ่อแม่พี่น้องชาว NNP ที่โชว์ทุกท่านครับวันนี้คลิปพิเศษครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ยดูก่อนแท้ นะฮะ ดูไปรอบๆเลย เห็นไหมครับ วันนี้นะฮะเรามีโอกาสได้เดินทางเข้ากรุงเพราะว่าเราจะมาจับโปเกมอนกันครับ เพราะจริงๆไม่ใช่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมา เข้างาน YouTube Space Thailand นะครับรอบที่2แล้วนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีของช่องเล็กๆอย่างช่องของเรานะฮะที่ได้รับเชิญจาก YouTube เนี่ยให้ไปร่วมงานด้วยนะฮะ ไปดูครับคนข้างหลังของเรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไร <laughs> แต่โปเกมอนโกได้กี่ตัวแล้วตอนนี้ ฮะได้3เฉพาะนั่งตรงนี้นะ โอ้โห ตอนนี้ก็เวลากี่โมงละ 6:30 นะครับเราเดินทางมาจากขอนแก่น อันเนี้ยถึงแล้ว ขอนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเตรียมตัวเข้างานต่อไปครับเดี๋ยว เราก็มาถึงห้องพักของเราสักทีเมื่อกี้กำลังพักกินข้าวนะฮะไม่ได้ถ่าย <laughs> นะยังไม่รู้เส้นทางที่เราจะมาที่เราจะพักเลยนะครับมาตายเอาดาบหน้านะครับตอนนี้อยู่กับ2คนทะแดน ลงวงเชิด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 นะฮะ ช่วงเวลา 9 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ YouTube Space นะครับมีภาพเด็ดๆเดี๋ยวมาให้ดูกัน ตอนนี้กำลังออกเดินทางกันครับผมแต่ว่า ตอนนี้เส้นทางชีวิตของเราเหมือนกับไปตายเอาดาบหน้ามากๆเลยเพราะว่าไม่รู้จักสักที่ <laughs> แม้แต่ยังต้องดู GPS เอ้ยไม่ใช่อันนี้โปเกมอน โอเคเพิ่มพูดอะไรหน่อยดิ
ครับ
ครับครับแค่นี้นะโอ้ครับ
ครับ
เจริญมากแล้วชีวิต กำลังจะไป BTS สะพานควายนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าต่อไป นะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันครับไป เย่ มาถึงแล้วสถานีสะพานควาย Next station สะพานควาย ฮาบังเกิดครับ ขึ้นผิดสายฮะต้องวนไปขึ้นใหม่อีกรอบนึง นี่แหละใช้ชีวิตในเมืองกรุง เราจะไปแบริ่งครับแต่ว่าเรามาลงหมอชิดเพื่ออะไร เดี๋ยวเราลงรถกัน ไปขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่ โอเคโอเค พูดอะไรหน่อยเหรอ ไม่ โหเหนื่อย เดินแค่นี้ทำเหนื่อยโอ้โห นิดเดียวเองที่เดิม ที่เดิม ที่เดิมครับที่เดิม โหนี่ตามเคยนะ ไป เจอโปเกมอนจับแป๊บนึง
ตัวใหม่
ฮะ ใช่เนี่ย
พูดได้ ได้
โอ้ มือเดียวไม่ได้อ่ะ สู้เหรอเอ้าหลบด้วย
กูไม่โยน
เออ ได้แล้ว ถึงแล้ว <laughs> สุดยอดมาก เย้ถึงแล้วนะฮะ YouTube Space Bangkok Thailand <laughs> วันนี้วันที่ 27 ที่เราเข้ามาร่วมงานนะครับได้รับโอกาสนะจากทาง YouTube Thailand นะครับคัดเลือกให้พวกเราช่องน้อยๆนะฮะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยปะ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่งาน YouTube Space Bangkok นะฮะซึ่งเป็นการรวบรวมของเหล่าครีเอเตอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทยนะครับซึ่งวันนี้ช่องเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยได้โอกาสเข้ามาร่วมงานนี้เหมือนกันนะฮะเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอใครบ้างคนดังของวงการ youtuber นะฮะจะเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ครับและตอนนี้เราก็ลงทะเบียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเนี่ยทางYouTube Thailand เขามีของว่างให้พวกเรารับประทานด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันปะมีอะไรมั่งครับผม
อันนี้ก็จะมีเป็นข้าวผัดต้มยำครับแล้วก็ตัวนี้ก็
อ๋อขอให้น้องคนละกล่องแล้วกันเนาะครับขอบคุณครับ
ได้ครับเชิญครับ
มีขายที่ไหนไหมเนี่ย
ครับตอนนี้ทางทีมงานเขาก็เรียกเข้าไปดูแล้วครับในกิจกรรมของ360 VR Happy Hour นะครับ รับรองว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน เมษา 360 เราไปดู ตอนนี้มืดมาก เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าสตูดิโอที่เขาบอกว่ารายการทีวีดังๆใหญ่ๆเนี่ยครับที่เขามาจัดกันที่นี่นะ Center Point Studio จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราตามมาไป อุปกรณ์การถ่ายทำเขาอลังการมาก สุดยอดครับเต้แค่ไฟนี่ก็ นี่ฮะเราจะมีโอกาสได้ใช้แบบนี้ไหมไฟ <laughs> ใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับใหญ่ สุดยอดเลยข้างในครับเขาไม่รู้เขาเล่นอะไรกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เมื่อกี้ไปลงทะเบียนมาครับได้กระเป๋า เมื่อกี้ไม่ได้บอก สวยงามตามท้องเรื่องโอเคครับไป ดูนะฮะโอ้ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้มาใช้ไหม <laughs> ห้องแบบนี้ครับดูครับโอ้โหอุปกรณ์ครับกล้อง ตัวละหลายแสนเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้เป็นบริเวณภายนอกของสตูดิโอนะฮะ แหงนมองไปนี่โห สูงใหญ่อลังการ นะครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากสำหรับกระเป๋าใบนี้นะฮะกว่าจะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับต้องไปโพสต์บนอินเทอร์เน็ตต้องต่อคิวกันยาวเหยียด สุดท้าย <laughs> ได้กระเป๋านี้แหละมา อันนี้เป็นด้านหลังของสตูดิโอนะฮะ โอ้3สตูดิโอใหญ่อันนี้ถือว่า น่าจะเป็นเหมือนสตูดิโอของรายการทีวีนะครับรายการทีวีหลายๆรายการน่าจะเข้ามาถ่ายตรงนี้ ครับและตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงสตูดิโอที่2จะบอกว่าเป็นสตูดิโอที่2ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นอีกตึกหนึ่งของห้องอบรมหรือเป็นสตูดิโอตึกที่2นะครับของ Center Point นะครับสตูดิโอตรงนี้โหอลังการมากนะฮะอยากมีโอกาสได้มาถ่ายทำตรงนี้บ้างนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูการอบรมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ทางทีมงานเขาจะมีอะไรมาให้เราดูนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยไป ถ่าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกนะคะเป็นห้อง